หนูขอบุหรี่สักตัวดิ
เอาเบอร์หน่อย
743 5023
อ๋อเมาเทนนี่เอง
พี่รู้เรื่องไหมพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คืออย่างนี้จะบอกให้ว่าหัวลิงอ่ะพี่เมาส์อ่ะแกโดนไถแกไปขับรถบรรทุกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยสูตรแดงอ่ะก็มาขอเงินว่าเนี่ยขอเงินหน่อยดิว่าแบบไม่มีเงินพอจะขับรถบรรทุกขอเงินหน่อยดิก็เหมือนการไถแล้วพี่เมาส์แกใส่สูตรด้วยไง
เดี๋ยวผมอยู่นี่
อ่าฮะเหมือนการถ่ายแล้วทีเนี้ยพี่เมาส์ก็เลยไปเล่าให้ลุงจิวฟังแล้วลุงจิวก็ไม่พอใจแล้วก็ไปเปิดกันหน้าแลนเขียวแค่นั้น
ไปตีเขาเลยเหรอ
ใช่แล้วคุยกันแล้วก็แบบไม่พอใจแล้วก็ตีกัน ปุ้งปังปุ้งปังเลย
อืม
ใช่
แล้วตีกันแล้วเหรอแล้วก็คุยกับสภาหรือยัง
อย่างนี้
ยังไม่ได้คุยกับสภา
เดี๋ยวผมไปประชุมกับสภาก่อน ถ้าเกิดเขามามากกว่า1 กับ 2 คนเนี่ยผมเรียกทุกคนไปทุกคนก็ standby ในเมืองทำอะไรไปก่อน หรือยังไงดีครับหรือยังไงดี
หนูไปด้วยได้ไหมหนูอยากรู้
อันนี้พี่
ใจเย็นไม่ได้
จะเรียกเข้าสภาเลยเหรอพี่หรือ
ไม่ใช่มันมี4 ทุ่มครึ่งอ่ะเป็นต้องคุยสภาอยู่แล้ว
อ๋อ
งั้นหนูไปเลเวลไปเตรียมของได้ไหม
ถ้าเกิดโดนแทงมาก็
ไปเตรียมของก็ได้นะ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมก่อนก็ได้เพราะตอนนี้มีเวลาอยู่
งั้นลำเมงไปกับผมไป
โอเค
งั้นผมไปกับลำเมง2 คนก็พอหรือจะคุณจะว่าไปด้วยไหมครับ
ได้
ไม่รู้กันจิวไปไหน
สภา
จิวอยู่นู่นสภา ถ้าไปยืนสภาอะไรก็ได้ถ้างั้นน่ะ
อยู่แถวรอบๆสภาไป
ยืนหน้า
เตรียมตัว
แล้วยังไงก็ต้องมีคุย story ต่ออยู่แล้วอ่ะดูทรง
ใช่
พี่จอย
ว่าไง
ทุกคนมาที่สภาเลยเพื่อน
ไปสภาใช่ไหมสภานอกเมืองเนาะ
สภา
เคนอะไรนะเคน
สภาไหนพี่เจียว
สภานอกเมืองไงน้องชาย คุย story ผมคุยเองนะทุกคน เชื่อผมนะเดี๋ยวผมจัดการเองนะแต่คนหลายเสียงมันถ้าเกิดใครมีอะไรก็ส่งข้อความมา แล้วค่อยบอก นะครับ
ไปหนูไป
เขินหน้าแดงตามสูตรแล้วมั้งน่ะ
ไม่เขินดิลากตอรี่ยังลากไม่เป็นเลยครั้งที่แล้วลากมาแม่งเรียบร้อยจบทำอะไรไม่ได้
เมื่อกี้พลาดช็อตเด็ดอ่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบหลุด Your Father ไอ้สัตว์
เป็นยังไงมั่งอัพเล่าให้ฟังหน่อย
ไปแทงเอ้ยไปแล้วก็คุยไปคุยมาสักแป๊บมันเงียบไง
อ่าฮะ
มันไม่พูดอะไรก็แทงแม่งเลยพูดไม่รู้เรื่องซะ
เดี๋ยวไปดูนะ
มีแค่นี้แค่นี้ มาดูบางตาจังวะ
เขาหรือเรา
เดี๋ยวรบกวนสุ่มดำเข้าเลยครับผมแยกฝั่งนะครับ
ไปดำเข้าไป
เนี่ยใช่
เพื่อนเพื่อนลง
คนไม่เกี่ยวพูดกระซิบพอนะไม่ต้องพูดไม่ต้องเปิดวง
แนะนำก็ถ้ามีปัญหาแบบมีขัดข้องอะไรก็ข้อความหาพี่จิวนะ
ส่วนเรื่องประชุมไปเมื่อกี้รบกวนแจ้งคนในแก๊งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าประชุมกันแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนรอสภาแล้วก็หน่วยงานหมอสักครู่นะครับมาฟัง story นะ
ครับ
ตำรวจไม่มีตำรวจไม่มาแล้วครับ
ส่วนใหญ่ครับการเล่น story จะเป็นของหมอมากกว่าที่จะแบบคอยมาฟังว่ามีการเล่นกี่ fight อะไรอย่างเงี้ยครับซะมากกว่า ส่วนหน่วยงานตำรวจนะครับจะเป็นไปตามปกติเลยก็คือไล่เคสการตีกันทะเลาะวิวาทเหมือนที่เคยเป็นมาเลยครับก็เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียกมาด้วยในส่วนนี้
อันนี้เดี๋ยวรอหมอมาฟังด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คร่าวๆก็คือ ฝั่งไหนเรียก ฝั่งไหนยื่นครับ <laughs> หรือว่าทั้งคู่พร้อมกันเลย
ไม่ครับผมไม่ได้ยื่นอะไรครับ
ผมยื่นครับ
โอเค อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นการคุย story เนาะก็จากฝั่งสูทแดงเนาะก็ยื่นเข้ามานะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะฟังเรื่องราวคร่าวๆนะครับ จากทางสูทแดงนะครับว่ามันเป็นไงมาไงเชิญเลยครับ
อ๋อก็ตอนแรกน้องผมมันไปคุยกับไอ้คนหัวลิงอ่ะ ไอ้สุดดำอ่ะ
ครับ
บอกว่าขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยแต่มันก็พูดเล่นนะครับ ผมเนี่ยมันบอกแค่นี้ มันไม่ได้พูดจริงจังอะไรเลย พอเขาไม่ให้ นาสามันก็ออกไปก็ไม่มีอะไร แล้วพอสักพักหนึ่งอ่ะสูทดำก็ตามหาพอมาคุยที่หน้าแลนเขียวคุยสักพักหนึ่งเขาก็แทงเลยแค่เดียวครับ
ครับ อันนี้ผมพูดถึงไอ้สูทแดงเหมือนกันนะครับ มีคนที่ไหนครับใส่สูทมาขอเงินคนอื่นครับแล้วผมใส่สูทดำแล้วคนมาขอเงินอย่างนี้ถึงจะพูดเล่นมันควรไหมล่ะครับ มันเป็นเพื่อนกันเหรอครับ ผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะครับ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่า
อ้าวผมไม่ใช่เพื่อนคุณ
ตอนนี้น้องผมคิดไงอ่ะ
ไม่ผมไม่ใช่เพื่อนคุณ คุณเป็นเพื่อนผมเหรอครับครั้งที่แล้วคุณยังบอกผมไม่อยากรู้จักกันอยู่เลย แล้วคุณมาขอเงินผมทำไม
ผมไม่ได้ขอเงินคุณนะผมขอเงินหัวลิงนะครับ
ไม่ใช่นั่นแหละนั่นแหละครับมันน้องผมหรือมันแก๊งผมหรือเปล่าล่ะใส่สูทเขาใส่สูทดำหรือเปล่าล่ะครับ
ก็ใส่นะครับ
อ้าวแล้วคุณมีคุณอย่างที่บอกแล้วครับคุณยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับมาขอเงินไถเงินอย่างเงี้ยครับ
เขาไม่ได้ไถ่นะครับ
อ้าวไม่ไถได้มาขอ ขอทานเหรอครับ
เขาเรียกว่าขอครับ
เขาขอทานเหรอครับสูตรคุณขอทานเหรอครับ
อ่ะ ขอถามนะครับแล้วน้องคุณให้ไหมครับถ้าน้องคุณไม่ให้พวกน้องผมก็ได้เป็นขอทานนะครับ
ไม่ ก็นั่นแหละครับเขาเรียกไถไงครับ
เออ
เขาเรียกไถไงครับ
ถ้าน้องผมพูดจริงจังผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะครับ
ก็เขาไถไงครับ
ก็แล้วไงอะครับ
อืมแล้วไงต่อสภาเขาไถผมอย่างเงี้ยครับแล้วผมต้องทำยังไงครับ
ก็คือ อันนี้ตามความเข้าใจของสภานะก็คือว่า มันมีการขอเงินกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ทางฝั่งสูทแดงก็ มีการไปคุยที่แลนด์ถูกไหม
ก็ไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกที คือตอนแรกอ่ะเขาอยู่แถวที่เบิกรถถูกไหมเอ้ยรถบรรทุกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคุณอาสาครับเขาก็มาขอเงินที่หัวลิงอะครับ
ครับ
ขอเงินหัวลิงขอไม่รู้ว่าขอจริงขอเล่นนะครับแต่เขาอะพอมีคนแรกสักพักเพื่อนเขาก็มาเป็นสองสามสองคนนะครับ แล้วก็ขอเงิน แล้วพอก็ตะโกนมาว่าเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หัวลิง
สวัสดีครับสวัสดีครับขอ
เฮ้ยผมคิดยังไงครับอย่างเงี้ย
ครับหมอครับหมอเชิญครับ
อนุญาตครับ
แล้วผมก็บอกว่าเอ้าถ้าอย่างนี้ก็ต้องไปคุยเขาทำไมเขามาขอเรื่องเราทำไม เขาบอกว่าขอเล่นๆผมเป็นเพื่อนเล่นเขาเหรอครับมาขออย่างเงี้ยครับผมก็ไม่เข้าใจ
ก็เลยเชิญเขามาคุยที่แลนด์เขียวถูกไหม
ผมใช่ใช่ครับเขาเจอเขาที่แลนด์เขียวครับแลนด์เขาอยู่หลายหลายวันผมก็เห็นว่าก็อยู่แลนด์เขียวครับ
อืม แล้วทีนี้
แล้วเขาก็
ที่แลนด์เขียวมีการพูดจากันยังไงบ้างครับ
เนี่ยผมก็พูดอย่างเงี้ยครับผมว่าเขาก็ไม่เห็นตอบผมว่าเขาไม่เห็นเขาตอบผมว่ามาขอเงินมอมผมทำไม ผมก็ต้องแทงไว้ก่อนนะครับ
เราก็เลยมีการ
ป้องกันตัว
ครับ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขา เป็นยิ่งใหญ่ครับมาขอเงินแล้วมาไถเงินพวกผมอย่างเงี้ย ผมต้องประกันตัวอยู่แล้ว
อืม ทีนี้ตอนที่เราแทงเขามัน อันเนี้ยผมอยากหามูลเหตุตรงที่ว่าทำไมเราถึงแบบ บันดาลโทสะไปแทงเขาได้
ก็เขาว่าไถเงินยิ่งเขาไถเงินในสูตรผมอะครับ ถ้าเกิดสูตรผมจะโดนไถเงินแล้วผมจะดูแลน้องยังไงครับ ไม่เป็นโทสะครับถ้าเกิดผมไถเงินสภาสภาไถสูตรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม มันไม่ทำโทสะแล้วครับมันไถเงินคนที่ใส่สูทนะครับ แล้วสูทผมจะอยู่ในประเทศนี้ได้ยังไงครับถ้าเกิดเขาไถเงินผมได้ ใครก็ไถผมได้เลยครับอย่างนั้น
อ๋อเหมือนเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรี
ก็ผมถ้าเกิดน้องผมไม่ใส่สูทผมจะไม่ว่าสักคำเลยน้องผมใส่สูทด้วย
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเขาผมปล่อยให้เขาผ่านคนนึงคนอื่นก็มาขอเหยียบหัวผมได้เลยครับ อยู่ประเทศนี้ยังไงครับอย่างนั้น
เราประมาณพยายามจะสื่อว่าถ้าสมมติว่าผมยอมจ่ายก็เหมือนเป็นการที่ว่าปล่อยให้เขามาไถเงินสูตรผมได้
ใช่แล้วคนอื่นก็ไถผมได้
ก็จะอยู่ลำบาก
ใช่ครับ ผมก็ต้องประกันตัวให้เขารู้ว่าผมก็สู้เหมือนกัน
ครับ ก็เลยมาถึงตรงนี้ตรงที่ว่า สูทแดงมายื่นเรื่องให้สภาตีความ ถูกไหม คืออันเนี้ยมันเป็นการเปิด story หรือมี story กันชัดเจนอยู่แล้วแหละแต่นี้ก็คือผมก็พยายามจะถามอยู่ว่า ทั้งคู่เนี่ยพร้อมจะเล่น story ไหม
ผมพร้อมครับ
อ้าวครับครับเชิญครับผมก็พร้อมครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น ทีเนี้ย สินสงครามก็คือเรื่องเนี้ยมันมีมูลอยู่แล้วล่ะหนึ่งก็คือโดนไถตังสองก็คือการเปิด story ต่างฝ่ายต่างแลกคนละหมัดอันนี้ ผมถือว่าเป็น story ได้นะ ผมตัดสินเลยนะครับแต่คือตอนเนี้ยถ้าทั้งคู่พร้อมเล่น story ทีนี้มันก็ เข้าสู่ขั้นตอนการ คุย story แล้วครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินเดิมพันนะครับ การเล่นนะครับ เราจะเล่นกันกี่ fight นะครับ แล้วก็เรื่องของ เวลานะครับ เราจะเล่นกันช่วงเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าพร้อมทั้งคู่ ผมก็มองว่าทั้งคู่ก็ tier 2อยู่แล้ว ก็เต็มที่ก็20คน ทั้งคู่นะครับ เล่นกันทั้งหมดกี่วันดีครับ
ผมอยากเล่น3 วัน
3 วันวันเสาร์เล่นวันเล่นกันนับวันดี
เริ่มวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วจบวันไหนครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เหรอ
วัน
พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันพฤหัส
พุธ วันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ครับผม
อ่ะครับต่อกันเลยเงินเดิมพัน2,000ไอ้2 ล้านเนาะแล้วก็ สรุปว่ายังไงครับ
เออ
ทางสุดด
ผมอันนี้ผมถามหมออีกทีก็คือ cooldown หมอ15 นาทีถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
15 นาทีจากชุบเสร็จถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากประกาศถูกไหมครับ cooldown แล้วหมอจะแจ้ง cooldown ไหมครับในตรงที่แจ้ง
แจ้งครับแจ้งเดี๋ยวหมอจะขึ้นประกาศให้ครับ
โอเคครับ
คืออย่างนี้ครับขั้นตอนของหมอก็คือว่า ในบริเวณนั้นนะครับเขาก็จะชุบให้หมดจนคนสุดท้ายใช่ไหมหมอ
คนสุดท้ายชุบขึ้นมาถึงจะประกาศฮะ
โอเค ตามนี้ ต่อครับเชิญครับ
แล้วสูตรแดงนี่วัน3วันนี้จะ นัดเจอกันหรือว่าหาครับ
หาดีกว่าครับน่าจะสนุกกว่า
หากันถ้าเกิดว่ามันมีเวลาไหมครับว่ากี่นาทีถ้าเกิดหาไม่เจอ ต้องชุบต้องไฟทุกกี่นาทีไหมครับต้องกี่ทุกกี่ชั่วโมงหรือยังไงไหมครับ
งั้นรบกวนนะนิดนึงนะครับคุณเจอครับถอดหน้าถอดผ้าปิดปากนะครับ
ถอดไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ถอดไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับพื้นที่สภาถือว่าต้องถอดนะครับผม รบกวนนะครับ
งั้นผมไม่ได้ลองมาคุยกัน
ราเมงคุย
อ่า
พี่ราเมงพี่
ราเมงอยู่
เอางี้
แป๊บนึงครับ
แล้ว
แป๊บนึง
ใส่คืออย่างนี้ ถ้าเขาจะใส่ให้ใส่แต่ต้องให้ใส่ทั้งสองฝั่ง อนุโลมให้ก็ได้จะได้คุยกันจะได้จบจบ
เอาให้
พี่จิว
ใส่ได้ทั้งสองฝั่ง
ญาติครับ
ไปตามกลับมาจะได้คุยจบๆเร็ว ว่าไปตามมา บอก สภาอนุโลมให้ ครับก็คือ ไอ อะไรเรื่องหมอใช่ไหม
นะครับ
หมอ
1 ชั่วโมงต่อหนึ่งไฟล์ใหญ่โอเคไหมครับ
โอ้1 ชั่วโมงถ้าเกิดใครเกิน1 ชั่วโมงจากที่ cooldown ก็ถือว่าตัดแต้มแพ้ไปเลย
ก็มันก็ต้องนับกันไหมครับถ้าเกิน1 ชั่วโมงอ่ะ
ตกลงนัดไม่นัด
คืออย่างนี้คือเอารูปแบบการเล่นก่อนสรุปนับไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นับไฟครับ อันนี้คืออันนี้ผมยอมเขานะครับผมเล่นนับไฟได้ผมยอมเขานะครับอันนี้
พอเรื่องนับไฟเนี่ยมันอีกข้อหนึ่งคือมันถูกบังคับด้วยกฎอยู่แล้วครับว่า สภาก็จะดูว่าฝั่งไหนที่ ลีลาหรือว่าทำให้มันไม่สามารถนับไฟได้อย่างเงี้ยสภาก็จะมีการปรับเหมือนกันนะ เพราะมันเป็น อีกบทหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ที่ผมขอ2เรื่องก็คือเรื่อง ตัวหลุดกับเรื่องของนี้เพราะว่าเรื่องแรกก็คือรับไฟให้หมอนับ เล่นนับ3 วัน แล้วก็ตัวหลุดตอนนี้ผมขอไม่เล่นเพราะว่ามันยิบย่อยจนเกินไปด้วยหลายอย่างด้วยผมขอครั้งนี้ก่อน
ไม่เล่นตัวหลุดนอกเวลา story ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับได้ครับ
แล้วจะเล่นปล้นไหม
ป
ล้นมันก็แค่ปล้นแค่งานดำกับตังแค่นี้ครับ
ใช่ครับแล้วหมอมาด้วย
เพราะเพนเกาะเอดีมันปล้นไม่ได้อยู่แล้วครับ
นั่นแหละ story เราจะเล่นปล้นไหม
ได้ไหมครับสุดแดง
งั้นไม่ต้องปล้นก็ได้ครับผมว่ามันได้น้อยนะครับมันเสี่ยงตำรวจด้วยครับถ้าปล้นมาเดี๋ยวตำรวจก็เข้า
อ๋อมันเสี่ยงเสียเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ผมขอคิดนิดนึงครับเมื่อกี้มีคนทักท้วงขึ้นมาเรื่องของเวลา40นาทีอะ
ครับ
ยังไงก็ต้องถ้าเกิดหมอนับ15นาทียังไงก็ต้องลดเวลาจาก45นาทีจะเหลือแค่25นาทีนะครับ
ก็อย่างนั้นก็ได้ครับ
เพราะว่าสุดท้ายต้องบีบให้เหลือไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนนะครับ สภาเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่ามันมีหมอมี cooldown หมอ15นาทีอีกมันก็ต้องลดไปอีกลดไปอีกลดไปอีก เหมือนจริงๆแล้วเหมือนกับว่าพอพัก cooldown เสร็จก็นัดชนกันเลยอ่ะหาชนหาชน
ถ้า30ทันไหม
ไม่แต่ก็ผมเข้าใจสูตรแดงที่เขาพูดก็คือว่า มันก็คือหากันอะได้ แล้วก็คือหากันแหละ พอพัก cooldown เสร็จแล้วก็วนหากันใหม่ ถ้าไม่เจอก็ไม่ควรจะเกินนั้นอ่ะ มันไม่ควรจะเกินเพราะว่ามันจะกินเวลาไปอีก ผมแค่พูดไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดหมด15ทีของหมอไปอีกก็จะเป็น55ที เกือบชั่วโมง
เนี่ยผมถึงถามว่า30นาทีทันไหม ผมว่าทัน30บวก15 45 45คูณ5แต่ผมว่าไม่ยื้อขนาดนั้นหรอก
ไม่ยื้อหรอกไม่ยื้อหรอกแต่ว่าแค่กันไม่ยื้อหรอกครับ ไม่หาไม่ยากหรอกครับเมืองเทพแค่นี้
สัก30เนาะ
ได้ครับ
ถ้าหาไม่เจอก็ติดต่อมาสภาก็อาจจะประกาศว่าเอ้ยอีกฝั่งอยู่ไหน
ได้ครับ
หาที่สวยๆถ่ายรูปโชว์เพื่อนหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ได้ครับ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  โอเคครับ
toxic ครับ
สิก็การกฎประเทศแต่ว่าผมรู้ที่เขาปลดอวัยวะเพศชายอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับปลดเพศชายครับ
โอเคเพราะว่าเป็นคำอุทานเดี๋ยวผมก็เผื่อมันหลุดอะไรได้
ใช่ครับแต่ห้ามขยายอย่างเดียวนะครับ
ห้ามขยายครับไม่ขยายครับ ถ้าเกิดทำมีอีกว่าไงที
โอเคครับ
แล้วก็เรื่องของการแจ้งใบอะครับสภาขออนุญาตเป็นการแจ้งหลังจากหมดวันนะครับก็คือหลังเที่ยงคืนถึงจะแจ้งใบได้นะครับเพื่อให้ไม่เป็นการ breaking story กันเกิดขึ้นนะได้ไหม
แจ้งวันต่อวันถูกไหมครับ
หลังจบ
นิดนึงนิดนึงวะ หลังจบ story ไปเลยทีเดียว
โอเคงั้นก็เป็นหลังจบ story ของคือวันที่ของวันหลังวันเสาร์หลังเที่ยงคืนนะครับ
ใช่ใช่หลังวันที่3ไปเลย
ใช่หลังวันที่3นะครับถึงจะแจ้งได้ก็คือสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาได้ทีเดียวคือวันนั้นเลยเพื่อไม่ให้แบบเพื่อการ breaking story ด้วยแล้วก็การแบบแบบขั้น story ด้วย
ได้ครับผมคงไม่สงครามไป
ขโมยรถเผารถ
สุดแดงว่าไงครับ
เอาหนี เออมันเคลื่อนย้ายศพนอกจากวงไฟไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่า เขาขโมยรถเผารถอะไรพวกนี้เล่นปะ
ขโมยรถแต่ไม่เผาครับ
อ๋อขโมยได้
ครับแต่ไม่เผา
สุดดำว่าไงครับโอเคไหม
ไม่เผารถหายผมก็เผาได้อยู่ดี ไม่เผาไม่เผาก็ไม่เผาครับไม่เป็นไรครับ
คือขโมยไปแล้วอ่ะถ้ามันถ่ายห้ามพาวอย่างเงี้ยมันก็พาวไม่ได้ไง คือ
ไม่เป็นปัญหาแล้วครับ อ่ะโอเค แล้ว
สรุปขโมยได้ไหมรถ
ขโมยได้ขโมยได้ครับเอาเลยครับ
โอเค อ่ะต่อ
กักศพได้ไหมครับอุ้มศพในไฟได้ไหมครับ
กักครับ
มันได้ไม่เกิน10 วิครับ ถ้าเกิดการอุ้ม ของศพ อีกฝั่งนะครับ
ผมว่าไม่ต้องนับ10 วิดีกว่าครับไม่ต้องไปกักไกลก็พอครับใช่ครับมันยุ่งยาก เอากักในไฟก็พอครับห้ามซ่อนในพุ่มก็พอครับแค่นี้พอเลย
กักในไฟ กักไม่เกินรถ ที่จอดไว้
ใช่
นะครับ
จอดรถกันพอประมาณครับ
ไม่ประเด็นคือตอนนี้ก็คืออุ้มศพเขาได้ก็คือกักได้แต่ว่าต้องปล่อย ไม่ควรจะห้ามถือตี
ใช่ครับห้ามถือตีใช่ครับแต่ฝั่งตัวเองถ้าอุ้มฝั่งตัวเองตีได้นะครับ
ได้
10 วิด้วยนะ10 วิด้วย
วิด้วย
อุ้มมาปุ๊บ 1,100 1,200 1,300 เนี่ย
เกินไป
ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับห้ามใส่รองเท้าที่สูงกว่าผู้ชายเนาะ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สีรถนะครับก็รบกวนนะครับให้เปลี่ยนเป็นสีรถสีเดียวกับแก๊งเนาะ
แฉกสีชมพูผมหายไปแล้ว
งั้น ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับทั้งสองฝั่งถ้าเกิดไม่มีวาจะได้สรุปอีกรอบหนึ่งให้ฟัง
ผมไม่มีแล้วครับ
ผมก็ไม่มีแล้ว
โอเคครับก็คือ story เป็นทั้งหมด3วันนะครับจะเป็นพฤหัสถึงวันเสาร์เวลาคือ สองทุ่มครึ่ง ถึงเที่ยงคืนนะครับเงินเดิมพัน2 ล้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดค้นหากันแล้วไม่เจอภายใน30 นาทีสามารถแจ้งสภาได้เลยเพื่อที่จะนัดไปให้นะครับ แล้วก็สามารถขโมยรถได้แต่ห้ามเผาศพแล้วก็ห้ามเผารถนะครับ แล้วก็ห้ามบัฟศพโดยการใช้ emote นะครับ emo ห้ามเด็ดขาดนะครับผมประมาณนี้ส่วนเรื่องส่วนเรื่องบัฟส่วนเรื่อง toxic นะครับก็เป็นไปตามกฎประเทศเนาะซึ่งนอกจากนี้จากมีอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันเองนะครับผมแล้วก็เรื่องกฎทั่วไปยิบยุบยิบนะครับก็คือตามกฎของประเทศได้เลย ตามนี้นะครับมีเพิ่มเติมไหมเอ่ยส่วนเรื่องสีรถตามของสีแก๊งเลย นะครับผม
ครับ
หมดไหมหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับผม
story อีกทีหนึ่งแล้วก็ท่านประธานร้อยมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
อะไรนะ
เรื่องบัฟอะไอ้ผู้หญิงผู้หญิงอะแบบหมายถึงว่าแบบ
โอเค
ที่ว่าหนูเมื่อกี้หนูได้ยินที่เขาพูดว่าอีก็พูดไม่ได้เหยียดก็พูดไม่ได้
ขอจบการคุย story เพียงเท่านี้นะครับ
ว่าพวกเราน่าจะหยุดไง
ตกลงสิ่งที่เราตกลงกันไว้ก็ขอให้เคารพกฎด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น story แรกของประเทศนะครับก็
คือมันหา
หวังว่าทั้งคู่นะครับจะ
ไม่เหยียดผู้หญิงอะไรนั่นนะ
รักษา ศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับด้วยการที่อาจจะไม่เล่นอะไรลับหลังหรือว่าเล่นเหลี่ยมอะไรกันเนาะ
อันนี้ก็ไม่เข้าใจ
โอเค
เนื้ออย่าอีโม
ขอบคุณทุกท่านครับ
ไอ้ที่บอกว่าไม่เหยียดผู้หญิงอะไรนั่นน่ะ
ครับผมครับขอบคุณสภาครับ
คือสูตรแดงมาเสนอมาถูกปะ
ขอบคุณครับสภา
ครับผมครับ
ช่างมาเถอะมันน่าจะคุย
เฮ้ยวางตังค์อะตัง
ตังค์กับจะว่า
ส่วน
ตังก่อนตัง
เดี๋ยวกู
ลืมเลย
นับตังค์กับจะว่า
รบกวนเป็นโอนให้วานแล้วกันเนาะได้ไหม
นับตังค์เหมือนป่ะลุง
ฮัลโหล
โอนเข้าคุณร้อยเลย
บีนอย่าลืมจ่ายตังค์
ตังค์โอนให้ผมนับตังค์โอนให้ผมหน่อยทั้งหมดเลย
ได้ครับ
จ่ายตังค์